กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกมมือถือ GIGA Dragon War ครับผมซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนว MMO นะฮะก็จุดเด่นคือมีมังกรคู่ใจด้วยนะครับขี่ไปสู้ได้ด้วยนะฮะสุดยอดมากๆครับงั้นก็เดี๋ยวไปเล่นกันเลยก็แล้วกันเอาล่ะมาดูอาชีพกันก่อนเลยกันแล้วกันนะครับในปัจจุบันนะครับจะมีทั้งหมด5อาชีพนะครับพอดีผมเลือกเล่นนักเวทไปเรียบร้อยแล้วนักเวทเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับโลลิโลลิอะไรแบบเนี้ยนะ พยายามจะหาแบบสาวเอลสวยๆมันไม่มีครับผมเขาจะ fix เพศกับ fix เผ่าไว้นะครับ มาดูอาชีพที่เหลือเลยกันแล้วกันนะครับอาชีพแรก Berserker ครับโคตรอลังการครับผมตัวนี้โจมตีกับ stamina เยอะมากครับเยอะมากจริง อาชีพต่อไปครับอันนี้เป็นขวานนะครับก็จะคล้ายๆเมื่อกี้นะก็ attack ก็เยอะนะครับ stamina ก็เยอะครับก็ค่อนข้างสมดุลเลยและเป็นผู้หญิงด้วยนะฮะสวยงามครับผมดูดีดูดี ต่อไป Lancer ครับอันนี้พลหอกครับผมก็เท่มากครับก็พลังป้องกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะฮะเป็น Assassin นะครับอันนี้ก็นักฆ่าเลยนะครับก็จะเห็นว่าระดับนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะก็ที่เหลือก็จะสมดุลกันเพราะฉะนั้นชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นนะครับได้เลยนะครับแต่ว่าเราสร้างได้แค่อาชีพละ1ตัวเท่านั้นนะครับก็อย่างที่เห็นอ่ะผมสร้างนักเวทไม่ได้แล้วสมมุติก็แล้วกันนะครับว่าผมจะเล่นตัวละครตัวนี้นะครับกดปรับแต่งนะครับเราสามารถที่จะดีไซน์หน้าตาทรวดทรงองค์เอวได้นะครับอย่างที่บอกครับว่าสวยงามอยู่แล้วโดยไม่ต้องปรับอะไรมากโอ้โห สวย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  ลองดูกันแล้วกันนะครับเอ้ยนี่มัน หางม้าแบบนี้ชอบนักแลนะฮะแล้วก็มีปรับหุ่นด้วยนะเป็นไงล่ะ แน่นอนครับเกมนี้ปรับไซส์นมได้นะครับไปที่ร่างกายครับผมเนี่ยนะปรับได้นะครับเป็นไง เห็นวันก่อนมีคนบ่นอยู่ว่าอะไรนะบางเกมอ่ะนะปรับนมไม่ได้ไม่เล่น <laughs> ซะอย่างนั้น <laughs> ลองดูแล้วกันมันปรับได้นะปรับได้หมดอ่ะแขนขาเอวอะไรก็ปรับได้แต่สูงปรับไม่ได้นะหรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นใบหน้านะครับเผื่อเราจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่แบบแต่งหน้าใช้คำนี้แล้วกันนะครับพอดีเราเป็นผู้ชายเนาะอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับการแต่งหน้าเท่าไหร่ต่อไปก็จะเป็นสีนะครับอันนี้ก็เลือกได้หมดนะครับสีทรงผมเห็นไหม แบบนี้แหละสาวผมทองตาสีฟ้าชอบนักแล ได้เป็นประมาณนี้ครับลองดูกันแล้วกันเนาะนะสุดท้ายก็คือจะเป็นตัวอย่าง costume ครับไม่ได้แบบเลือกแล้วจะใส่เลยนะไม่ใช่นะเป็นแค่ตัวอย่าง costume เฉยๆครับก็ตามที่เห็นครับอลังการงานสร้างครับผม เอาล่ะมาดูบรรยากาศในเกมกันบ้างดีกว่าครับก็เกมนี้อย่างที่บอกเนาะเป็นแนว auto MMO นะครับก็คือสามารถคลิกบริเวณ quest แล้วก็จะเดินไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องได้เลยนะครับกราฟิกก็ตามที่เห็นก็ดูดีนะครับมีมังกรคู่ใจด้วยนะครับก็เป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยนะฮะเดี๋ยวลองดูบรรยากาศการต่อสู้หน่อยกันแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับนะก็ปล่อย bot ตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่เป็นไงก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเวลาใช้ skill จะมีการซูมทำ cutscene ให้มันแบบดูดุดันอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับและท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าน้องมังกรเราเนี่ยช่วยโจมตีด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราสามารถขี่มังกรได้ด้วยนะเดี๋ยวผมขี่ให้ดูนี่นี่นี่ดูด้านขวาเห็นไหมครับ นี่ครับผมขี่มังกรนะฮะแล้วก็จะมี skill ให้ใช้ด้วยนะครับแต่ว่าเลเวลต้องสูงกว่านี้ก่อนนะมี skill เท่ๆใช้งานด้วยนะครับ อันนี้เป็นพ่นลมเฉยๆเนาะมีแบบว่ากระโดด ต้องใช้คำว่าบินว่ะบินบนฟ้าแล้วก็ลงมาทุบพื้นอะไรเงี้ยก็มีนะแต่ว่าต้องเลเวลสูงกว่านี้อะไรเงี้ยครับมันก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นอัศวินมังกรนะผมมีมังกรให้ขี่แล้วเอามาโจมตีได้ด้วยนะครับ ซึ่งเกจของมังกรจะเป็นสีเหลืองๆเห็นไหมครับจะหมดแล้วนี่เห็นไหมแล้วก็รอ cooldown ครับนานอยู่เหมือนกันครับ240 วิโดยประมาณนะฮะนี่แหละครับน้องมังกรของเราครับผมเนี่ยแหละก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเกมนี้นะครับก็คือต่อสู้ค่อนข้างดุดันนะฮะแล้วก็มีมังกรนะครับสามารถช่วยนะในการต่อสู้ได้ด้วยนะครับเป็นทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็เอาไว้ขี่มังกรประจันบานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการต่อสู้นะก็ตามที่เห็นแต่ส่วนใหญ่เราก็ bot แหละไม่ค่อยได้ทำอะไรมา <laughs> bot เนาะฟาร์มของฟาร์มอะไรกันนะฮะทำให้ตัวละครเราเก่งๆจะได้ไปลงแบบพวกสงครามหรือว่าระบบอื่นๆต่อนั่นเองนะครับ โอเคเมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วว่ามันมีเรื่องของสัตว์ขี่ด้วยนะ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับผมมีม้าด้วยนะฮะแล้วก็นอกจาก Open World แล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็น Open World นะเผื่อใครไม่ทราบนะครับเนี่ยมันเดินเป็นแผนที่ใหญ่ๆนะครับมันก็จะมีส่วนที่เป็น dungeon ด้วยก็มีทั้ง Open World และ dungeon นะครับ ส่วน dungeon เราก็ไม่ต้องอะไรมากครับก็ auto ไปอย่างเดียวเลยนะฮะก็จะดูฉากดูการต่อสู้เพลินๆไปครับหรือว่าใครที่ไม่ค่อยสะดวกเล่นอาจจะแบบว่าวัยทำงานอะไรเงี้ยก็เน้นปล่อย bot เป็นหลักไม่ได้ค่อยควบคุมเองสักเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราปล่อยหน้าจอไปสักพักหนึ่งมันจะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่ ทำ quest ในมือถือเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวแบตหมดง่ายๆครับมีระบบประหยัดพลังงานด้วยนะครับ และนี่คือตัวอย่างของบอสประจำ dungeon ครับมีฉากเปิดตัวด้วยเป็นไง ความยากง่ายอยู่ที่ความเก่งของเราเนาะเกมนี้มีค่า CP นะครับเดี๋ยวค่อยพาไปให้ดูแล้วกันนะครับเฮ้ยค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเลือดผมลดไปตั้งเยอะใช้ skill Fury เร็ว จัดมา มันตายพอดีครับมี cutscene <laughs> มันก็สังเกตที่หน้าจอตัวเองนิดนึงแล้วกันมีปุ่มอะไรขึ้นมาให้กดก็กดไปนะครับ โอเคชนะเรียบร้อยแล้วนี่ครับมีตะเบะด้วยแหม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการต่อสู้นะฮะแล้วก็วิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ไหมเล่นได้นะครับเป็นแนว MMO นะครับมันทำได้นะครับดูด้านซ้ายก็ได้ครับมันจะมีระบบเพื่อนใช่ไหมเผื่อเราอยากจะ add เพื่อนกันอะไรเงี้ยก็สามารถ add กันได้นะครับแต่ต้องอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะอันนี้รู้กันนะครับอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์ add กันไม่ได้นะครับเสร็จแล้วมันก็จะมีคำสั่งเรื่องของการสร้างปาร์ตี้ด้วยเห็นไหมครับก็แล้วแต่เราเลยเราจะไปสร้างเล่นกับเพื่อนหรืออะไรยังไงก็ทำได้นะครับทำได้ คำถามที่พบบ่อยต่อมาเลยคือมันเดลของหรือดีลของให้กันได้ไหมนะครับผมลองคลิกที่ตัวละครแล้วก็จะเห็นว่าทำไม่ได้นะครับทำได้แค่เพิ่มเพื่อนหรือจะกระซิบไปหาแชทไปหาอะไรแบบนี้นะครับทีนี้แล้วจะมีเรื่องของการฝากคงฝากไข่ไหมนะครับผมลองเปิดเมนูดูแล้วนะครับก็ไม่เห็นนะไม่เห็นมันอาจจะมีอัปเดตเข้ามาในอนาคตก็ได้นะแต่ตอนนี้คือยังไม่เห็นนะครับส่วนของการฝากคงฝากของนะหมายถึงฝากของไปขายนะ ส่วนระบบอื่นๆนะครับของเกมนี้ที่เอาเป็นการต่อสู้ก่อนกันแล้วกันนะครับ จะอยู่บริเวณด้านขวาครับ ตรงนี้ครับเล่นไปสักพักหนึ่งจะมีภารกิจประจำวันนะครับ ก็ตามที่เห็นครับมีทั้ง dungeon ที่ลงคนเดียวนะครับ หาทรัพยากรต่างๆเห็นไหมครับ มีด้วยนะครับ มีโควต้าด้วยนะครับ ว่าวันหนึ่งลงได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีแต้มเหมือนแต้ม active อ่ะยิ่งทำกิจกรรมเยอะก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมมากมายนะครับ มีเงิน cash แจกด้วยนะครับ แล้วก็มีภารกิจ co-op ไว้ลงเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยมีนะครับ PVP มีนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับมินิเกมมี แล้วก็ไอ้พวกเกี่ยวกับของที่ไว้ใช้ในการอัปเกรดอุปกรณ์มีนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละตามแบบฉบับเกมแนวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเล่นไปไกลกว่านี้นะครับ จะมีจู่โจมบอสด้วยนะครับ ต้องเลเวล 30 ก่อนนะฮะ แล้วก็สำหรับเลเวลเนี่ย เกมนี้ไม่ได้ขึ้นเร็วมากปูดปาดนะ บางเกมนี่ครึ่งชั่วโมงล่อไปเลเวล 70-80 แต่เกมนี้ไม่ใช่นะ กว่าจะเลเวล 20 นี่ก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็มีระบบนรกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น dungeon ที่เอาไว้ให้เราเข้าไปปล่อยบอทก็คือวันละ 30 นาทีนะครับ มีคนอยู่ในนั้นเพียบเลย แนะนำว่าเข้าไปแล้วตั้งตีด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับ เอาเฉพาะที่สำคัญสำคัญกันแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลฮีโร่นะครับ ก็เฉยๆไม่มีอะไร อ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะเปลี่ยนรูปลักษณ์เผื่อแบบหน้าตาแบบนี้ไม่ชอบเปลี่ยนได้นะ แต่ว่ามันจะใช้ตั๋ว ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดูที่ร้านค้านะครับ เผื่อใครดีไซน์ตัวละครมาแล้วไม่ชอบเนาะ ต่อไประบบ skill เกมนี้จะมีหนังสือ skill มาให้ก็อัปเกรดนะครับ ก็อัพไปเถอะ ถ้าเกิด skill ไหนเราใช้บ่อยๆอ่ะก็อัพไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้บ่อยเนาะ แทบจะไม่ได้โจมตีปกติสักเท่าไหร่เลย เพราะ cooldown มันวิ่งวนกันทันไง โจมตีปกติมีบ้างครับมีบ้างก็แล้วแต่กันละกันแล้วลองอัพไปเนาะ ต่อไปปีกครับ อันนี้ยังไม่พอครับ ต้องเล่นตามในเรื่องไปก่อนนะครับ ส่วนฉายาก็ฉายา แต่เกมนี้ฉายามันจะมีบวกความสามารถด้วย เพราะฉะนั้นเลือกเอากันละกันนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย เพิ่มความเสียหายต่อ monster ทั่วไป 20 ไม่ใช่ 20%ขอโทษ 0.2 ครับ 0.2 ถ้า 20%นั้นโกงมากครับ ต่อไปก็คือเรื่องของมังกรนั่นเอง มังกรคู่ใจของเราเนาะ ก็คือนี่คือตอนที่แปลงร่างเรียบร้อยแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยเรามีได้ถึง 3 มังกรเลยนะ เป็นไงล่ะ แล้วมังกรพวกนี้หาจากไหน นี่นี่นี่มันจะมี dungeon ที่ drop อยู่นะครับ เราสามารถคลิกดูได้ที่วัตถุดิบที่เราต้องการได้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วกดได้รับจากเห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกว่าหาได้จากที่ไหนบ้าง มีเปิดกาชาปองด้วยนะ ไอ้ summon connector นี่คือเปิดกาชาปองนะครับ เดี๋ยวค่อยพาไปดูกันแล้วกันเนาะ มันมีการเปิดกาชาปองหามังกรด้วย ไปดูข้างๆกันนะครับ อันนี้ connector ครับ connector นี่คือจะเป็นการ์ดเหมือนกับตัวละครอ่ะ เอาไว้ติดตั้งให้กับมังกรครับ เหมือนกับเป็นผู้ดูแลมังกรอ่ะ มันจะทำให้มังกรแบบเก่งขึ้นนะครับ ก็ช่วงที่ระบบนี้เปิดเขาก็จะสอนเรียบร้อยเลยว่า ติดตั้งการ์ดเนี้ยใส่ให้มังกรนะ แล้วก็มีเรื่องของการตีบวกนะ ถ้าเกิดว่าได้การ์ดซ้ำกันเอามาแบบปลด limiter ได้นะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือเป็นการตีบวกทั่วไปนะครับ นอกจากนี้มีการเสริมพลังมังกร เสริมพลังของตัว connector เองด้วยนะครับ รวมไปถึงการอัญเชิญ เดี๋ยวลองอัญเชิญดูหน่อยเลยกันแล้วกันครับ มันก็จะมีทั้งอัญเชิญสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ว่ายังไม่เปิดนะ ก็ตอนนี้ผมเปิดแค่อัญเชิญ connector ครับ เผื่อได้หน้าตู้ครับผม 6 ดาวเลยนะลองดูดิ เผื่อได้ 6 ดาวจัดมา โอ้โห หวัง 6 ดาวได้ 2 ดาวครับผม <laughs> หมุนใหม่หมุนใหม่ มี cash เท่าไหร่ก็หมุนหมุนไป โอ้โห เวรกรรม เอาไหมครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย มีตั้งแต่1ดาวยัน6ดาวครับผมเนี่ยแหละก็สามารถมาเปิดกระป๋องได้มันไม่ได้มีแค่ตัวละครนะมันก็ผสมปนเปกันไปนะครับแล้วก็จะมีงานหนึ่งคือเป็นตัวอัญเชิญปกตินะครับแต่ว่าผมกดมาแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีรูปให้ดูอ่ะ ก็ขอข้ามไปก่อนกันแล้วกันนะเดี๋ยวรอรูปภาพมันขึ้นก่อนนะครับ อันต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของสัตว์ขี่นะครับสัตว์ขี่ก็สามารถตีบวกได้นะครับแล้วก็มี skin ด้วยนะเห็นไหม เท่ๆก็มีครับแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างไปเลยก็มีเนี่ยมังกรก็มีเห็นไหม เนี่ย ส่วนระบบ soul นะครับระบบ soul จะเป็นเหมือนกับการหาข้อมูล monster ได้ข้อมูล monster มาเป็นจิ๊กซอว์ก็รวมๆแล้วก็สามารถที่จะปลดล็อกนะครับมันจะได้รับโบนัส status นั่นเอง ต่อไปช่างเหล็กครับผมอันนี้คือการตีบวกครับเกมนี้ก็ตีบวกได้เลยครับเวลาเราเปลี่ยนอุปกรณ์ของตีบวกมันก็ยังอยู่เลยนะก็ลองดูกันแล้วกันนะครับลองตีบวกดูจะมีวิธีการตีหลายแบบนะครับแบบแรกคือเป็นบวกตัวของเลเวลก็คืออย่างเงี้ยบวก1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวก7จะใช้หินอันนี้นะครับก็ได้จาก quest แล้วก็ได้จากการย่อยอุปกรณ์ แล้วก็มีการเสริมพลังครับอันนี้คือการเพิ่มดาวนั่นเองเห็นไหมอย่างเช่นอาวุธของผมเนี่ยอันนี้2ดาวนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งครับวัตถุดิบอันไหนเราไม่รู้หาจากไหนเราคลิกที่รูปได้ครับแล้วก็จะมีได้รับจากเห็นไหมครับจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่า drop จากไหนบ้าง แล้วก็มีระบบรูด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ระบบยังไม่เปิดครับต้องเล่นไปไกลกว่านี้ก่อนเนาะ อันดับต่อไปครับอันนี้มันเหมือนเป็นภารกิจอะถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วจะเห็นเป็นกลุ่มดาวใช่ไหมครับคลิกเข้าไปอีกมันจะมีบอกครับว่าให้เราทำภารกิจตามที่กำหนดครับทำสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะได้รับ status เพิ่มเติมด้วยก็เรียกได้ว่าเป็น quest ย่อยที่เพิ่ม status กันละกันนะครับแล้วก็นี่มีของด้วยนะครับเป็นไงมีของแจกด้วยฮะตอนแรกนึกว่าปีกแบบเท่ๆให้เราใส่เอาไม่ใช่เป็นวัตถุดิบเฉยๆนะครับ และนี่ก็คือระบบหลักๆของเกมนี้นะครับที่เหลือเป็นปลีกย่อยพวกเนื้อเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ลองมาเช็คดูกันเองกันแล้วกันนะครับก็เกมนี้เนี่ยมันจะมีเนื้อเรื่องย่อยแล้วก็มีภารกิจย่อยด้วยสีเขียวคือภารกิจย่อยนะและบางอันเนี่ยทำได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นด้วยทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเกมนี้มีกลางวันกลางคืนด้วยเหรอมีนะครับดูด้านซ้ายบน เนี่ย เห็นนะอันนี้เขาบอกว่าฆ่า monster 10,000 ปั๊บมันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นกลางวัน <laughs> อันนี้ต้องช่วยๆกันฆ่าเนี่ยมันเป็นตัวเลขของคนที่อยู่ในบริเวณเนี่ยนะช่วยๆกันฆ่าเสร็จปั๊บเนี่ยเวลามันก็จะเปลี่ยนไปนะมีกลางวันกลางคืนด้วยนะเห็นไหมครับเพราะนั้นก็บาง quest เนี่ยเห็นกลางคืนปั๊บลองไปส่องดูกันละกันนะครับเผื่อเราจะต้องทำ quest ที่มันมีเฉพาะตามเวลาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือคงเป็นตั้งค่าแหละเพราะว่ารีวิวระบบคร่าวๆก็น่าจะหมดแล้วนะครับก็เหลือตรงนี้ครับที่เป็น option นะครับจะเห็นว่ามีการปรับกราฟิกที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือสูงที่สุดแล้วนะครับแล้วก็จะมี option ต่างๆเช่นการต่อสู้ครับปล่อย bot จะใช้ skill อะไรบ้างนู่นนั่นนี่ใช้ HP ถ้าเกิดว่าเลือดเราต่ำกว่าเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็สู้เนี่ยเอาระยะแค่ไหนนะครับแนะนำว่าอย่าไปเอาไม่จำกัดนะเพราะว่าบางทีแบบเราฟาร์ม monster quest นี้อยู่อะแล้วถ้าเกิดไม่จำกัดปั๊บเนี่ยบางทีแบบคนมันเยอะไง monster มันหมด ตัวละครเราก็จะวิ่งไปตีตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัว quest แล้วมันจะเสียดายเวลาครับผม ก็นะลองดูนะมีเพียบเลยตรงนี้นะครับส่วนเรื่องของภาษาลืมพูดไปเลยคือถ้าเกิดใครตั้งมือถือเป็นภาษาไทยอยู่แล้วอะมันก็รู้แล้วก็เป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ตั้งไว้ก็มาที่นี่เลยบริการลูกค้านะครับแล้วก็เปลี่ยนภาษาเห็นไหม แค่นี้เองไม่มีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเกมนี้ก็ใครที่ชอบแนว MMO นะฮะ แล้วก็มีมังกรคู่ใจด้วยนะฮะ ก็ลองเล่นดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ